สีอะไรอีกคะ
นี่ชื่ออะไร
เอาสี ส้ม
สีส้มนี่เลย
ส้มส้มส้มฟ้า เอาส้มฟ้า เอาส้มฟ้าเลย เอาสีฟ้า
อะไรแล้ว
ดำเลยแล้วเขาเรียกดำน้ำเลยแล้ว
อะไร
ดำน้ำแล้ว
ช้างติดหัว ไหนไหนสีฟ้าสีฟ้า
อืม
อะไรช้างติดหัว
อืม
เดี๋ยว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 
ดำน้ำเลยคนเล็กดำน้ำเลยคนเล็กแล้ว
ไม่ได้
ทำไมช้างติดหัว
เสื้อเปียกไปหมดแล้ว
อ้าว เล่นน้ำก็เปียกสิลูก
สีชมพู
พี่เป่าไว้เราเป่าฟองแล้ว พี่เป่าฟองให้เรา อืม <laughs> ปลิวเลยปลิวไปโน่นเลย
เย้ย่า มาให้หนูให้สอนให้ นั่งนั่งไม่เอา
น้ำหมดแล้ว
มานั่ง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 ดินั่ง นั่งนั่งนั่ง มาที่สระผม
อืม
ไม่จ่าผมเรา เฮ้ยค่ะไม่จ่าผมเล่า โอเค เล่นเลย
เย็นไหมน้ำน่ะ เล็กเล็กแล้วได้มาเอาทางนี้เล็กแล้ว <laughs>
แต่เป่าลูกใหญ่
แล้วเป็นไงพี่ละ สนุก
แต่หนูมาก
อืม พี่เป่าฟองให้แล้วนะ
จากที่เล่
เอาเล่นน้ำก่อน
ๆขึ้นก่อนก่อนเดี๋ยวมันเปียกเดี๋ยวมันเปียก
ยืนน้ำมุกอะไรเด้อ เออมันตรง
ก็พี่บินป้อนไง
<laughs>
ติดฟัน
อืม
ผมไหม อะไรช้าง
น้ำ
ช้างช้างตัวใหญ่
ทางเล่นน้ำด้วย
ร้อนสาวรถโอลาฟ
อืม
โอ้
อันนา อันนาครับ สีอะไรบ้างเนี่ย เวลาดำน้ำแล้วนะ พี่ๆก็มา พังแน่นอน น้ำพังแน่นอน สนุกไหมคนเล็กสนุกไหมคนเล็ก
สนุกมาก
สนุกมาก ดำน้ำนี่ดำน้ำแล้ว
ไม่ได้นะดำน้ำได้เดี๋ยวมันเข้าจมูกอาจารย์รับนะว่าน้ำดำได้กี่วิโอเคไหมป๊าป๊า
นะ นะ ลงมา นะ ได้ครับโอเค
โอเค
หนึ่งสอง
เดี๋ยวใส่แว่นก่อน
โอเค นะ ดำเลย หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20พอละมั้ง โอ้
20
20พอดีเลย สนุกสองคนเลย ที่เป่าฟองให้นะ คนเล็กสูบไหมคนเล็ก หาอะไรอ่ะ